เป็นหยังผักสลัดบ่ว่าเราสิปลูกในดินหรือว่าในน้ำถึงมีรสชาติขม สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านเด้อค่ะ พบพ้อกันเช่นเคยค่ะ กับสาวส้มโอ มื้อนี้เฮาสิมาเว้าถึงการปลูกผักสลัดทั้งในดินและในน้ำ หลายคนสงสัยว่ามันมีรสชาติขม มันเกิดจากสาเหตุอิหยัง มื้อนี้สาวส้มโอสินำความรู้มาบอกพี่บอกน้องกันจ้า ปัจจัยที่สิเฮ็ดให้ผักสลัดเฮาขมหรือว่าเจริญเติบโตนี่ ก็มีอยู่ประมาณสี่อย่างเนาะค่ะ หนึ่งก็คือแสงแดด ผักสลัดนี่เป็นพืชที่มักแสงแดด แต่ว่าบ่มักความร้อน เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเฮาปลูก ให้เฮาพิถีพิถันเรื่องแปลงปลูกนะคะ ถ้าแดดจัดแดดร้อนจนเกินไป มันก็อาจสิเฮ็ดให้ผักเฮามันขมก็ได้จ้า ต่อมาอย่างที่สองก็คือน้ำ น้ำนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะ น้ำต้องเพียงพอ บ่หลายเกินไป บ่น้อยเกินไป ต้องให้พอในการหล่อเลี้ยงทั้งรากและใบของผัก ผักเฮามันจะได้บ่ขม แล้วก็การใส่ปุ๋ยนำค่ะ ถ้าใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปหรือว่าน้อยเกินไป มันก็สิเฮ็ดให้ผักเฮาขมอีก เพราะฉะนั้นเฮาต้องมีความพอดี ต่อมาอย่างที่สามก็คือเรื่องอากาศ พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ว่า ถ้าฤดูหนาวมานี่ ผักสลัดนี่งาม เพราะว่าเพิ่นมักอากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นนี่สิเหมาะแก่การปลูกผักสลัด เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง ผักแปลงนี้งามบ่ แปลงนี้คือเพิ่นปลูกใส่โฟมนะคะ ปลูกใส่น้ำ เพิ่นก็สิมีปุ๋ย ปุ๋ยน้ำของเพิ่นที่เพิ่นบำรุงรักษา อันนี้ถึงเวลาที่จะต้องเก็บแล้วเด้อค่ะ และอีกหนึ่งปัจจัยอันสุดท้าย อันที่สี่ก็คือ เวลาหรืออายุในการปลูกและการเก็บ ถ้าจะให้ดีที่สุดในการเก็บก็คือ อย่าให้เกิน 45 วัน นับจากมื้อที่เฮาปลูกเลยค่ะ คันแม่นเกินนั้นก็คือผักมันสิแก่เกินไป มันก็จะเฮ็ดให้ผักมันก็สิขมตามอายุของมัน ยิ่งอายุเยอะ ผักมันก็จะแก่ มันก็จะมีรสชาติขมนะจ๊ะเนาะพี่น้อง หรือว่าอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเฮาสิสังเกตเวลาเฮาสิเก็บ มันสิมียางค่ะ ต้นสลัดมียางเด้ ให้เฮาสังเกตเบิ่งว่า ถ้ายางมันเป็นสีขาว ขาวแบบขาวเข้มเลย นั่นแสดงว่าผักขมค่ะ จะเก็บเวลาใดก็ซ่าง จะเก็บเช้า บ่าย หรือว่าเย็น ถ้าเกิดผักมันแก่จั่งใดมันก็ขม ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อว่ายางมันสิเป็นสีแบบใด แต่โดยส่วนมากเวลาเราเก็บผักสลัด เขาสินิยมเก็บเวลาเช้ากับเย็น เพราะว่ากลางเว็นก็ส่วนมากที่เบิ่งตามๆ ติดตามมานะคะ ก็บ่ค่อยเห็นมีสวนใดที่เพิ่นเก็บผักยามกลางเว็น เพิ่นสิเก็บแต่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง แต่ช่วงนี้ผักสลัดคือสวยมากๆ ค่ะ ผักสลัดช่วงนี้ในตลาดกะเต็มเลยค่ะ ทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวส้มโอก็หวังว่า สิ่งที่สาวส้มโอเว้าออกไป สิเป็นประโยชน์แก่พี่แก่น้องที่เพิ่นรับฟังอยู่ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามใหม่ หรือว่าผู้ที่ติดตามก่อนหน้านี้ ถ้ามีความรู้หรือว่าสิ่งดีๆ สาวส้มโอก็สิพยายามหามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เพื่อให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องหลายๆ คน ชาวเกษตรกรของเฮาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวส้มโอต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ สาวส้มโอขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ